สวัสดีค่ะเราไป
จะไปไหนคะวันนี้
เรา เราจะไปสระน้ำ
ไปสระน้ำไปสระน้ำที่ไหนคะ
ที่ไก่
ที่ไกล
เออ
ที่ไหนที่ไกล
เราขับรถอยู่นะคะจะถึงถึงประมาณสิบโลนะคะ
จริงเหรอ
จริงค่ะ
สิบโลจริงเหรอ
สิบโล
สามสิบโล
สามสิบโลค่ะ
ถามพ่อยังกี่โล
กิโลอ่ะพ่อ
หนึ่งร้อยกิโล
หนึ่งร้อยกิโลค่ะ
หนึ่งร้อยกิโลเหรอคะ เราจะไปทำอะไรบ้าง
เรา
มันมันใกล้มาก
คะวันนี้
ไปมาก
จะไปทำอะไรบ้างวันนี้
จะไปว่ายน้ำ
จะไปว่ายน้ำ
เออ เขามีที่พักด้วย
เขามีที่พัก
เออแล้วเราเราจะไปนอนที่ ที่สระน้ำด้วยนะครับ
อ่า
แล้วก็นอนแล้วก็ว่ายน้ำนะครับ แล้วก็จุ่มลงไปนะครับ
วัน อ๋อแล้วก็
แล้วก็ว่ายน้ำลงไปนะแม่ดูควายดูหนูด้วยนะ
อ่า ดู
โอเคไหม
ดูอะไรนะ
ดูควายดูหนูด้วยนะคะ
อ๋อ ดูควายดูหนู
ดูคอยดูหนู
อ๋อเดี๋ยวคอยดูหนู
เออ
โอเค เดี๋ยวดูบรรยากาศข้างทาง เนาะ
บรรยากาศข้างทางอ่ะ
มันเป็นยังไง
มันเป็นประมาณ
เนาะ
ห้าโล
อันนี้
เราเลี้ยวไปทางนี้นะคะมันจะถึงประมาณนี้เราก็หลับนอนก่อนนะคะแล้วมันจะถึงแล้วแล้วแล้วก็หลับไปสนิทแล้วก็หลับไปเลย
อ่าฮะ
แล้วก็หลับไปแล้วก็ถึงเชเว่นเลยแล้วก็ไปนู่นเลย
อ๋อ
ไปที่ไกลนู่น
อ๋อ
แล้วก็ถึงแล้วก็เลี้ยวโค้ง
โอเค
ไปแล้วก็เลี้ยวโค้งไป
ค่ะ
แล้วก็เลี้ยว ไปนี่แล้วก็เลี้ยวไปทางนี้
ค่ะ
หน้าตรงนี้แล้วก็ขับรถไปทางนี้ก่อนแล้วก็แล้วก็เข้าไปนู่นแล้วก็เข้าไปนี่นะ
ค่ะ
แล้วก็เราไปนู่น
อ่า
แล้วก็เข้าไปตรงนั้นนะ
ใช่ไหม
มันจะ
นู่น เดี๋ยวข้าว ดูซิข้าวข้างทาง นี่เส้นทางระหว่างที่ไป
เข้า
ก็มีข้าวข้าวกำลังจะสุกนะคะ
ดูนะ มีข้าว ข้าวถูกมาก
เดี๋ยวเราก็จะได้เกี่ยวข้าวแล้วนะคะ ตรงนี้
ดูมันไกลมากเลยนะคะ
ค่ะ
เรามาดูขึ้นภูเขาหรือเปล่าคะเรารู้ว่า
ค่ะ
ขึ้นเขาพรุ่งนี้
เป็น
วันนี้ วันนี้เราจะไป ไอ้นี่ก่อน เราจะไปเอ่อที่พักก่อน
ไปที่พักก่อน ไปที่พักก่อนนะ
ใช่ที่พัก
ที่พักอะไร
อ่าก็ที่พักมันก็จะมี
สระน้ำ
ใช่ เดี๋ยวแป๊บ
นะคะแล้วก็เลี้ยวไปตรงนู้นนู่นแล้วก็เลี้ยวไปทางนี้นี่
ค่ะ ก็ที่พักเราใช่ไหมคะ มัน อ่ะ
แม่แม่แม่จองไว้แล้วแม่
น้องมิวหันหน้ามานี่ ที่พัก
มันก็
จองไว้แล้ว
ที่พักมันก็จะมีสระนำ
ส้ระน้ำมันก็มีที่พักแล้ว
เมียวเมียว
ใช
ก็นอน
่มันก็จะมีสระ
เมียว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 
มันก็นอนได้นะคะนุ่มมากเลย
น้ำอยู่ ใช่
มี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 
นะคะ
ยังไม่ได้นอนเลยค่ะ
ตรง
รู้ได้ไงคะว่านุ่ม
นุ่มไง
ที่ที่นอนนุ่ม
ยังไม่ได้ถึงเลยนะคะยังไม่ถึงถึงหน้าปากซอยอยู่นะคะ
ถึงหน้าปากซอย
ยังไม่ถึงค่ะ
ยังไม่ถึง
โอเค เดี๋ยวเราไปเอ่อค่อยไปดูจุดที่พักจุดแรกกัน หมายถึงว่าจุดพักรถแล้วก็เดี๋ยวรอรวมตัวเดี๋ยวค่อยเจอกันอีกทีนึง
แล้วก็ โอเค
อันนี้เนาะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ระหว่างนี้ก็ดู วิวข้างทางไปก่อน
เมนเมนอยู่ตรงนั้นน่ะ
ป่าค่ะ นี่สวยมาก
แม่อยากไปอยู่ตรงนั้น
ตรงไหนคะ ตรงไหน
มันแดดร้อนเฉย
ตรงไหน
ตรงนี้
อ่ะเดินไปค่ะ
แม่หนูอยากอยากกินชาเขียวอ่ะ
มีชาเขียวเหรอ
เออแม่อยากซื้อน้ำอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
วัว
สวยมาก วิว
มีวัวด้วย
วิวแบบ
ไปหาวัวกัน
ไปทำท่ากินขี้วัวแล้ว
<laughs>
เนี่ย
สวย
น่ากลัว น่ากลัวไหม
<laughs>
มิวมิวเตรียมชุดว่ายน้ำยัง
เออนี่ไอ้นี่ มัน
มีทุกอย่างพร้อมมาก
มันเป็นร้านกาแฟแน่เลยใช่ไหม
น่าจะใช่ค่ะ
ไหน
ข้างล่างเหรอ
ที่นั่นคือตรงไหนวะ
ข้างล่างไง
ตรงไหนวะไม่
ลงฝั่งนั้นน่าจะลงฝั่งนู้น
ไป
ถ่ายรูปเร็วดิ
เอาถ่ายรูปเร็วสิ
ไหนตาอ้วนอยู่ไหน ตาอ้วนไม่
นี้ อันนี้ที่ไหน ที่ป่า สักที่หนึ่ง
อ่าจุดชมวิวโกปรี
กรูปรีนะคะ ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นสะพานขึ้นไป แล้ว ดู สองข้างทางก็จะเป็นไม้ต้นไม้นะคะ ทำไมชุดจะไม่เข้าล่ะ ชุดก็สีเขียว
ก็บอกชุดเดินป่าเลย พรางตัว
สีเขียวนะคะ ไม่คิดว่าจะได้มาเข้าป่า อุ้ยตรงนี้สวยถ่ายให้หน่อย กดวิดีโอไปเดี๋ยวเข้าไปตัด
ครับเด็กๆไปถึงไหนกันแล้วครับ
ถ่ายวิดีโอเก็บไว้เดี๋ยวไปตัดต่อ จริงเหรอ ดีจัง อ่ะถ่ายเดี๋ยวเข้าไปดู
เอาละ
เหนื่อย
เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อย
เป็นยังไงบ้างครับ
เหนื่อยมาก
เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยมากโกนมาถึง ไม่รู้
มิวเป็นไงบ้าง
เหนื่อยมาก
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
เราอยู่ที่ถ้ำ
ถ้ำ
ถ้ำนะ
ทำอะไรคะ
ถ้ำ
มีพระด้วยนะ
เออมีพระด้วยนะ
โอ้ย
แม่อย่าเพิ่ง
เป็นไง ที่แรก อะไรนะ จุดชมวิวกรูปรี ที่แรกเป็นยังไงคะ วันนี้ยังไม่จบ
เหมือนจะเป็นลมแล้วน่ะ
เหมือนจะเป็นลง วันนี้ยังไม่จบทริปนะจ๊ะ เดี๋ยว อันนี้จบตรงนี้เดี๋ยวเราไปที่พักกัน เดี๋ยวไปเจอกันที่พักอีกทีหนึ่ง
บายบาย
นะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า